สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่กินข้าวแลงครับกินในขนมจีนแทนนะครับ มาแต่เสียเบ็ดพี่น้อง มาแต่เสียเบ็ดก็เลยว่าเข้าตลาดก่อนนะว่า หาแนวกินก่อนคืออยากขนมจีนครับอากาศร้อนแห้ง ไปเสียเบ็ดไว้พี่น้องตาลุ้นกันเด้อครับมื้อเช้า เลยได้ขนมจีนกับสตอมา มามาครับพี่น้องมามา เดี๋ยวมื้อเช้าตาลุ้นปลาเบ็ดกันครับ เบ็ดแน่รอบแน่ครับสลับกันไป อืม นี่ครับสตอ เปลี่ยนเจ้าไหมครับ รอบมือเจ้านี่ก่อน ขันมาพันกันเดี๋ยวไปเจ้าไหมไปเจ้าเจ้าเก่าวัดบันได อืม อืม รสชาติบ่คือกันนะพี่น้อง ขนมจีนแต่ละเจ้ารสชาติบ่คือกันครับ อืม อืม อากาศร้อนแห้ง ร้อนจนลวกคุณพี่น้อง ร้อนแบบลวกเลย ร้อนจนไม่อยากกินหยังแบบ สดน้ำหมดแล้ว อืม รสชาติบ่คือกัน ลองเจ้าหนึ่งไปอย่างหนึ่ง แต่เจ้านี่มีรสชาติออกแบบ จะได้ล่ะเข้มหน่อยนึง อืม อ่ะพี่น้อง นี่ครับลูกโดด อยากจะอาบน้ำไหมเยอะพี่น้องไว้จะน้อยนี่ สายเบ็ด มื้อเช้ารุ่นน้ำกันครับ ฝากติดตามคลิปหน้าครับสายเบ็ด ได้รุ่นแท้ละมื้อนะ ป๋าบอนครั้งเลยมื้อนี้ มุงว่าสิกินเบ็ดบ่ ผมก็ว่าบ่พลาดนะคันได้ลงไม้นี่เนาะ อืม อืม สตอ งานบ่มีแล้วพี่น้องช่วงนี้ เฮ็ดประคับประคองไป ใส่ว่าเฮ็ดเบ็ด ใส่เบ็ดแหน่ดักกุ้งแหน่พอได้ข้าวเขาพี่น้อง พอได้ กินข้าว อืม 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 โอ้ยฮ้อนครับพี่น้องเอ้ย แต่ละเจ้ารสชาติบ่คือกันพี่น้องน้ำจีน เจ้านี่คือไอ้ตลาดบ้านน้ำจืดนะครับ ในงวดก่อนในตลาดไอ้วัดบ้านไร่ตลาดนั้น รสชาติสิบ่คือกัน ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวปูศิลาไปก่อน นี่คือขนมจีนน้ำยาป่าครับผมบ่ใส่ลูกชิ้นนะครับเอามาชิมแต่ละร้านแต่ละร้านนะครับผมชิมพี่น้องเบิ่ง ไปใส่เบ็ดมา ก็เลยมาซื้อขนมจีน นะครับมื้อนี้บ่กินข้าว อย่างไรก็แล้วแต่ครับพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในเด้อครับพี่น้อง ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปใน กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยพี่น้องคือบ่พลาดคลิปหน้าคลิปในครับ มื้อนี้มาลุ้นกัน ว่าจะหมานเบ็ดบ่ครับเพราะว่ามื้อนี้ลงเบ็ดไว้อยู่ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามารับชมครับผมขอให้มีความสุขความเจริญด้วยพี่น้อง ไปแล้วครับคลิปนี้พบกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม